สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้เจตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาจะเป็นวันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะ วันศุกร์สองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาออกเนาะ ตาบรรทัดค่ะพี่น้อง ตาบรรทัด เป็นจังใดกันแน่ เอฟ ซี ของตาบรรทัด เจ็ดสองสองศูนย์เจ็ดค่ะ สองสองเนาะเพิ่นเข้า มีไผโศกไผหมานนำเพิ่นบ่น้อเนาะ ไผใดแน่เนาะ คันใดก็ดีใจนำเนาะค่ะพี่น้องคันมีไผโชคไผหมานก็ดีใจนำค่ะ คันยังบ่ทันใดก็ไปต่อไปใหม่เนาะ ก็พิจารณาใหม่ไปมือใหม่ไปต่อวันศุกร์สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะ กับตาบรรทัดเนาะ ลาวพัฒนาแนวทางของเพิ่นมาใหม่แล้วค่ะ มาแล้ววันที่ยี่สิบสอง เอฟ ซี ตาบรรทัดค่ะ ไปต่อ ลาวพัฒนาค่ะวันที่ยี่สิบสองวิ่งลูดค่ะ วิ่งลูดเจ็ดกับสี่ สองตัว หกหางค่ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง สี่เจ็ดสี่หกสี่ห้า เบิ้ลเจ็ดเจ็ดกับสี่สี่ค่ะ สามตัวสามหาง เจ็ดสี่หก สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดค่ะ วิ่งลูดเด่น ตาบรรทัดเด่นตัวเดียวเด้อค่ะเด่นเจ็ด รองสี่ รองตัวสี่เนาะค่ะ สองตัวนี่สามหางค่ะเพิ่นเน้นเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดเจ็ดสองค่ะสามหางสองตัว แต่ว่าสามตัวนี่หางเดียวค่ะ สามตัวหางเดียวเจ็ดสี่เจ็ดค่ะของตาบรรทัด ชอบก็จัดค่ะขัดกับผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ถ้าแนวทางบ่เข้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ค่ะถ้า แนวทางหลุดไปเนาะค่ะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ใหม่ที่ผ่านเข้ามาเห็นเนาะค่ะชอบคลิปนี้เนาะ มักคลิปนี้กะ เขารับชมรับฟังแล้วกะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ทางช่องน้อยๆของเจ๊ตาพารวยค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆมาไปต่อค่ะแคปหน้าจอตาบรรทัดแล้วกะ ไปต่อเนาะ ไปต่อกับ เจ๊อุ๋ยค่ะ เจ๊อุ๋ย เจ๊อุ๋ยหลุดไปอีกแล้วพี่น้อง หลุดไปแล้วค่ะเจ๊อุ๋ยวันที่ยี่สิบเนาะ วันที่ยี่สิบ เจ็ดสองสองศูนย์เจ็ดค่ะ หลุดไป หลุดสองงวดแล้วเจ๊อุ๋ย วันที่สิบห้าค่ะเพิ่นเข้าไปเอาหลุดแล้วหลุดเลยค่ะให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะเจ๊อุ๋ยแนวทางเพิ่นหลุดไปเฮากะ ให้กำลังแรงใจกันเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเจ๊อุ๋ยหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาลุ้นกันใหม่ไปใหม่ กับเจ๊อุ๋ย วันที่ยี่สิบสองเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบสองเจ๊อุ๋ยลาวพัฒนา วิ่งลูดของเพิ่นค่ะวิ่งลูดสี่กับหนึ่ง สองตัว สี่เจ็ดค่ะ สี่หก หนึ่งสองหนึ่งสาม เบิ้ลก็จะมีสี่สี่หนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหาง สี่หนึ่งสาม หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งเอาหนึ่งสี่สามหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดอีกพี่น้องเอ้ย เป็นสี่หนึ่งนั่นล่ะค่ะ อีกแล้วบ่เจตาเจ้าวติ เป็นหนึ่งเด้อค่ะเด้อหนึ่งเด้อพี่น้อง หนึ่งกราบขอโทษขออภัยหลายๆ สี่ หนึ่งสี่หนึ่งค่ะ เจตาเขียนผิดอีกละ กราบขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงวิ่งลูดเพิ่นค่ะเด่นทอกันเด้อค่ะหนึ่งกับสี่ ทอกันค่ะสองตัว เน้นสองตัวสองหางค่ะเจอุยสี่เจ็ดกับหนึ่งสองค่ะ สามตัวหางเดียวค่ะ หนึ่งสี่เจ็ด อ่าแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเจอุยเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีรูดเนาะค่ะพี่น้องถ้าหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนเจอุยเด้อค่ะ ขออภัยหลายๆแนวทางของเจอุยเพิ่นบ่เข้าเนาะ เพิ่นก็ฝากบอกอยู่ค่ะฝากบอก ฝากบอกมาว่าขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อเลข หลุดต่องวดว่าซั่น บอกให้ในเด้อเจตาว่าซั่นเพิ่นว่าถ้ามีผู้ใดตาม ถ้ามีผู้ใดชอบ เพิ่นพิจารณาแนวทางของเจอุย บัดนี้ก็หลุดไปเนาะอ่ากราบขอโทษขออภัยค่ะเพิ่นฝากมาบอกอยู่ เพิ่นฝากบอกอยู่ค่ะเลขหลุดต่อกันเนาะ อ่าต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปเป็นของใคร ของคุณยายใจดีนี่เข้าไปเด้อค่ะ เต็มๆ ล่าง ศูนย์เจ็ด แบบบ่ได้กลับค่ะ เอฟซี คุณยายใจดี มีไผใดไผโชคดีไผหมานนำคุณยายใจดีบ่ค่ะ เจ็ดสองสองกับ ศูนย์เจ็ด ล่าง ศูนย์เจ็ด บ่ได้กลับ เข้าไปเต็มๆ แต่บ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ อ่า เข้าไป ศูนย์เจ็ด เอฟซี ถ้าได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ คันมีไผตามเนาะ คันมีผู้ใดชอบแนวทางของคุณยายใจดีนี่ สองงวดติดค่ะ สองงวดติด คุณยายใจดี งวดนี้หลุด อ่า สองงวดติดแล้วค่ะ คุณยายใจดีจับตามอง ไผสิไปต่อ ไผจะตาม อ่า พิจารณาค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง อ่า เลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด เป็นเพียงแนวทาง กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอาเฮามาไปพิจารณาไปต่อไปใหม่กับคุณยายใจดีเนาะค่ะ มาลุ้นกันต่อ คุณยายใจดี ลาวพัฒนา วิ่งรูดค่ะ ศูนย์กับสี่ สองตัวหกหาง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่เจ็ด สี่หก สี่ห้า ค่ะ เบิ้ลเพิ่นศูนย์ศูนย์กับสี่สี่ สามตัวสามหางค่ะ สี่ศูนย์หก ศูนย์สี่เจ็ด สี่เจ็ดสี่ ค่ะ ชอบก็จัดเด้อค่ะพี่น้อง ขัดก็ผ่านไป วิ่งรูดเด่นทอกันเนาะค่ะ เด่นเท่ากัน บ่มีรอง เด่นเท่ากัน เพิ่นเน้นสามหางค่ะ สองตัว ศูนย์สี่เจ็ดสี่ค่ะ ศูนย์หก ตัวเน้นของคุณยายใจดี สามหางนี่ สามหางนี่เพิ่นเน้นหางเดียวเนาะค่ะ สามตัวนี่ สามตัว ศูนย์สี่เจ็ด วันที่ยี่สิบสอง สองทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง ไปลุ้นกันเนาะ กับคุณยายใจดี ลาวพัฒนาค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับคุณยายใจดีเนาะ แคปหน้าจอค่ะ เลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเอา เป็นเพียงแนวทางค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี สองทุ่มครึ่งกับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองค่ะ โชคดีกับคุณยายใจดีเนาะค่ะ ตาบรรทัดแล้วก็เจ๊อุ๋ยค่ะ คลิปนี้ สามเซียนเนาะค่ะ ขอให้โชคดีกันทุกคนเนาะ แล้วก็ขอให้มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนค่ะ ขอให้แข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชคกลับมาขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ